มีทางลัดอีกไหมนอกจากการเจริญอนุปัสสนาเป็นต้นมีไหม ในโลกนี้ใครรู้ทางที่สุด ในบรรดาทางทุกชนิดนะไม่ว่าทางบนโลกมนุษย์นะมันมีกี่สายกี่เส้นทางแข้งทางขาทางรถทางเรือทางเกวียนทางเครื่องบินทางอากาศแม้ทางไปนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทางไป เทวดาหรือทางไปพรหมโลกทั้งหลายแม้กระทั่งทางแห่ง ความดับทุกข์เนี่ยนะหรือเรียกว่าทางคืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8เพื่อทำให้แจ้งพระนิพพานพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ทางที่สุดและเป็นคนบอกทางถ้ามีทางลัดกว่าทางนี้แล้วไซ พระองค์ก็น่าจะบอกเรานะ เอางี้นะใครกรุณาต่อสัตว์ที่สุดเอา ก็พระพุทธเจ้าอีกนั่นแหละถ้าหากว่านี่นะภิกษุทางนี้แหละลัดที่สุด เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกมากไปไม่ต้อง นะเธอเอาทางนี้ทางเดียวเป็นไปได้ไหม พระพุทธเจ้าจะไม่สอนขัดกันเองอย่างเด็ดขาดเนี่ยพระพุทธเจ้าเพราะเทศไว้พระองค์เดียวพระองค์จะไม่เทศขัดกันแน่นอนเพราะฉะนั้นทางหรือคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ทั้งหมดเนี่ยแหละปิฎกทั้งสามนั่นแหละเป็นอุบายเพื่อความ ดับทุกข์อ้าวแล้วพระสูตรมีตั้งเยอะแยะไปหมดแล้วทำไมพระพุทธเจ้าจึงแสดงมากมาย อย่างหนึ่งก็คือความหลากหลายของอัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลายนั่นเองให้เหมาะสมกับจริตและอัธยาศัยอย่างเดียวแต่ว่าทางแห่งความพ้นทุกข์นอกจากอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8แล้วไม่มีแต่อย่าลืมว่าอริยมรรคมีอะไรเป็นอุปนิสัยอริยมรรคอีกชื่อหนึ่งว่าวิราคะ วิราคะนะอริยมรรคชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าวิราคะวิราคะมีอะไรเป็นปัจจัย มีนิพพิทาเป็นปัจจัยนิพพิทามีอะไรเป็นปัจจัย
นิพพิทาก็
มียถาภูตญาณทัศนะเป็นปัจจัย
มี อนุปัสสนา
ยถาภูตญาณทัศนะมีอะไรเป็นปัจจัย สัมมาสมาธิเป็นปัจจัยสัมมาสมาธิล่ะ มีสุขเป็นปัจจัยเอาสุขมีอะไรเป็นปัจจัย ปัสสัทธิเป็นปัจจัยปัสสัทธิมีอะไรเป็นปัจจัย ปีติเป็นปัจจัยปีติมีอะไรเป็นปัจจัย ปราโมทย์เป็นปัจจัยแล้วปราโมทย์ล่ะ อวิปปิสารเป็นปัจจัยอวิปปิสารมีอะไรเป็นปัจจัย กุศลศีลเป็นปัจจัยหรือสังวรเนี่ยนะสังวรกับกุศลศีลเนี่ยอันเดียวกันมีกุศลศีลเป็นปัจจัยแล้วกุศลศีลมีอะไรเป็นปัจจัย มีวินัยหรือมีคำสอนนั่นแหละเป็นปัจจัยแล้วจะรู้คำสอนเหล่านี้ได้ยังไง ก็คือฟังมาเป็นอย่างดีนั่นแหละนะฟังมาเป็นอย่างดีไม่ใช่ผ่านหูนะฟังที่นี่ แล้วฟังมีอะไรเป็นปัจจัย มีการเงี่ยหูลงเนี่ยเป็นปัจจัย คนที่จะฟังก็คือคนเงี่ยโสตลง แล้วเงี่ยโสตมีอะไรเป็นปัจจัย มีการเข้าไปนั่งใกล้เป็นปัจจัย เข้าไปนั่งใกล้มีอะไรเป็นปัจจัย มีศรัทธาเป็นปัจจัยแล้วศรัทธามีอะไรเป็นปัจจัย
บุญเก่า
ศรัทธามีทุกข์เป็นปัจจัย
อะไรนะครับ
ศรัทธามีทุกข์เป็นปัจจัยเอาถ้าไม่ทุกข์มันจะมีศรัทธาอย่างนี้เหรอครับ มีชาติทุกข์ชราทุกข์ชราที่ทุกข์มรณะทุกข์เป็นต้นนั่นแหละเป็นปัจจัยจึงมี ศรัทธาเพราะคำว่าศรัทธาเป็นชื่อของตถาคตโพธิศรัทธาหรือกรรมสกตาศรัทธาอยู่แล้วแต่ปัจจัยของศรัทธาคืออะไร
ของศรัทธาการ
คือทุกข์เมื่อกี้ปัจจัยของศรัทธาคือทุกข์อ่ะ แล้วทุกข์เนี่ยนะทุกข์คือชราที่ทุกข์พยาธิทุกข์เนี่ยนะหรือชรามรณะทุกข์นี่แหละ ก่อให้เกิดศรัทธา